ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปดูบรรยากาศการเปิดเวทีปราศัยของทีมสงขลาพลังใหม่ของนายสุพิศ พิทักษ์ธรรมผู้สมัครนายกอบจ.สงขลาเบอร์ห้าที่สนามตลาดม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้นะครับ นี่คือเวทีแรกที่ทัพหลวงของทีมสงขลาพลังใหม่มาเปิดเวทีพบกับชาวบ้าน ที่นี่เป็นบ้านเกิดของแม่ทัพสุพิศครับเมื่อคืนนี้คนในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระทั้งสิงหนครสทิงพระกระแสสินละโนด พันห้าร้อย ล้านคนมากองกันอยู่ที่นี่หมดครับจะเปรียบให้ดูครับว่ามันเยอะขนาดไหนมาดูนายสุพิศหาเสียงมาดูทีมงานของนายสุพิศหาเสียงมาดูสจ ของทีมสงขลาพลังใหม่หาเสียงมากันครบหมดครับตลกเข้ามาครับจิ้มกับแฮกชวนชื่นเขานับถือนายหัวสุพิศเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันครับคบกันมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับก็มาช่วยสร้างสีสันมาสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องที่มาฟังการปราศัยนะครับ เปิดตัวเวทีแรกไม่แพ้ทีมไหนชาวบ้านมาต้อนรับอบอุ่นจริงๆทั้งกุหลาบทั้งดาวเรืองเต็มคอนายกก็เต็มคอสจก็เต็มคอปราศัยกันแสบคอหมดครับคนมาฟังเยอะยิ่งพูดยิ่งมันยิ่งฟังยิ่งร้อยไม่เชื่อดูตอนเปิดตัวสิครับ
นะครับท่านตั้งใจลาออกในตำแหน่งสุดท้ายของท่านเนี่ยคือ อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
สมุทรสติขา เหลืองส้มข้าวพลังไว้ ยกทีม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  เหลืองสุพิพิธธรรม เป็นนายกอบจ สติขายกทีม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  เอ้ย เอ้ยสู้เลยสู้เลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ลงมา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  ขอบคุณกำลังพวงอะไร เรือสุบิน เรือพัฒนาจังหวัดสงขลา สุบินปีสงขลา อย่าลืมคนดี อย่าลืมคนดี เรื่องทุกปีปีทำเพิ่ม เรื่องก็ต้องเก็บมาลางพี่น้อง เบอร์ เบอร์ เบอร์เอาลงมาลงมาลงมา
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันเลือกตั้งอบจสงขลาไม่รู้ใครได้เป็นนายกใครได้เป็นสจ แต่ถ้าดูทีมสงขลาพลังใหม่เปิดตัวแค่เวทีแรกนี่ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ คือรวมๆเมื่อคืนนี้นายสุพิษก็เน้นปราศัยการพัฒนาการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวคาบสมุทรสทิงพระนะครับร้านโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนคร ทั้งเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำกินน้ำใช้นาร่างสวนปาล์มและก็ทะเลสาบสงขลาครับก็คงได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะครับกับนโยบายของทีมสงขลาพลังใหม่เพราะว่าตอนนี้ขึ้นป้ายกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วไม่ต้องอะไรกันแล้วครับคงเห็นคงได้อ่านกันแล้วทีมงานตัวพ่ออยากให้ดูบรรยากาศทัพหลวงของนายสุพิษเบอร์ห้าที่ยกมาตีคาบสมุทรสทิงพระเมื่อคืนนี้ครับเห็นแล้วครับมีหนาวครับมีหนาวทัพหลวงของทีมสงขลาพลังใหม่ก็จะยกกันไปปราศัยใหญ่แบบนี้อีกหลายที่นะครับและมาดูกันว่าวันที่หนึ่งกุมภา ทีมสงขลาพลังใหม่ของนายหัวสุพิษจะตีสงขลาแตกไม่แตก
พี่น้องครับผมตั้งใจจะมาเรียนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ผมตั้งใจที่จะมาทำเพื่อคนสงขลานะครับเป็นคำตอบสุดท้ายครับพี่น้อง